สวัสดีครับพี่น้องสวัสดีครับคุณยายเฮ็ดหยังเนี่ย
มาแม่มา สวัสดีค่ะว่าสิปลูกดอกไม้นี่แหละค่ะ
โอ้เอาดิน
เอาขี้ดินใส่อันถุงซะก่อน
สิซ้ำไว้ซะก่อนบ่
แมนอันซ้ำไว้แล้วสิปลูกเลยแหละบัดนี้เพราะว่ามันขึ้นหากแล้วค่ะแช่น้ำไว้ตั้งแต่มื้อมา
อืม โอ้
5-6 มื้อแล้ว
คุณแม่เพิ่นสิซ้ำต้นไม้เนาะ
แมนบัดนี้สิปลูกใส่นี่แหละว่าบ่มีกระถาง
<laughs>
อดเอา
เขาก็บ่เพิ่นก็ซ้ำใส่อันนี้ล่ะซะก่อน
เริ่มแรกเนาะ
เออ
มันเป็นอันนั้นซะก่อน
เออให้มันงามซะก่อน
เออ จะให้ลูกซื้อบ่
อืม
จะให้ลูกซื้อมาให้อยู่กระถางอะ แสบมันหมกเลย เจ็บเขี้ยว
แหลกแล้ว
อืม
นี่นาน้อยอันที่อัน
หือ
แม่มาหันอยู่สวนนะคะอันที่มันบินไปหันแมงกินนูนตัวเลื่อมๆ
บินไปไส
มันบินเข้าไปใส่ไฟอันตัวดำๆมันนะ
อ๋อ
แม่แยงเบิ่งคืนนะหันลงเป็นปุ้ม
อยู่ไส
กับกกยอนี่เด้กกกระดานกกกระดาน
กกเนี่ย
เออ
โอ้มันมักกินต้นนี่บ่
มันมักอยู่ซื่อๆนี่
โอ
มันบ่แม่นกินมันกินหันมันกินกกอันนั้นพูน
้
เดี๋ยวถ้าเบิ่งตอนมันกินบาดมันอยู่ทางใด
มันกกยอพูนนะลูก
อืม
กับอยู่หนทางไงกับสวนประพิษ
อืม
แม่ หนทางสวนประพิษนี่แม่ไปเห็นเป็นพุ่มเป็นพุ่ม
บ่ หลายครับ
หลายค่ะ
อืม
แต่แม่หันเอาบ่ได้แม่ชวนบักเตี้ยไปเห็นได้แม่ได้แม่กินหนูมา6 ตัวแม่ก็เลยอันเด็ดปีกมื้อเสาร์นี่
อืม
ตี 5ได้เบิ่งมันบินปึ้งปังปึ้งปังลงมาหาไฟนะน้อยตัวใหญ่เออแม่ละว่าชวนเตี้ยเออแม่สิพาไปตุนมาเดี๋ยวกันแม่จะกินแกงใส่หน่อไม้ส้มปู้โตเว้าถือ
อืม
ปลาก็บ่แซ่บเท่าแมงไหมบ่ได้
แซ่บ อืม
แม่เสียมาแกงแม่อยากเรื่องเชื่อแม่กินข้าวแซ่บนะ
เกิดเบื่อแมงไม้ก็แล่นใส่ปลาเขียวตัว
อืม
ยาย
ถ้าเกิดเบื่อแมงไม้มันก็ต้องแล่นใส่ป่าเบื่อป่าต้องแล่นใส่เห็ดตัวเนาะ
ไม่ใช่ไม่ใช่พูดถึงว่าตอนนี้แม่อยากกิน
เอาพื้น
มันกินข้าวบ่แซ่บ
เอาพื้นมา
แม่อยากกินเพราะว่าแม่บ่เคยกินจากเทื่อได้ตั้งโอ้อัน
อืม
นี่แหละโตมาอยู่นี่แหละแม่ได้กินแล้วมันแซ่บแม่ติดใจแม่เลย
<laughs>
แม่บอกบักตั้งหันนี่กูเฮ็ดหน่อไม้ส้มมาแล้วหันนี่อันใส่ได้แล้วเตี้ยมาพากูไปการแม่เกณฑ์ที่ได้ไปคุยไปเดี๋ยวไป5 นาทีเลย
อ่า
ขยาย
เพิ่นถนัดขุดเอาว่าติ
เออมันเบาว่าบัดนี้แม่ก็เลยตั้งใจเอาเสียมไปมื้อนี้ใส่บักอันนี้คือบ่กลแม่จุนูมันโคแบบเลย
อืม
แม่อยากแม่สิไปเรียนแบบนั้นมันอยู่แม่บ่เคยกล
คือบ่เอาอั่นฝุ่นกับอันนั้นผสมกันเนาะกับดิน
ปกทางหน้ามันอยากมันเค็มเกินนะลูก ให้มันติดตะก่อน
ผสมใส่กันมันจั่งสิบ่เค็มเจ้าใส่แต่ทางหน้ามันก็เค็มตั่ว
บ่ทางหน้าแล้วเราก็พวนนำเลย
เอาย่องเข้ากันแล้วจั่งเอาดินลงเลย
อย่ามันบ่งามแม่บ่ แม่คือสิยานบ่งามยาเป็นดินอันนี้มันงามแล้ว เพราะว่า
แต่ว่าเฮ็ดใหม่ๆเขาจะอย่าฟ้าวใส่ฝุ่นให้มันติดซะก่อนจั่งใส่ฝุ่น แต่แล้วแต่มัก
แม่สิโหยนิดหน่อยดอกลูก
เออโรยหน่อยๆก็ได้
แม่บ่ได้ใส่หลาย มาแม่เฒ่าเอ้ย มันจักแนวอยู่หั่น
โอ้ มันคือเว้าม่วนแท้มื้อนี้แหม ฮะ
โอ้ย ดอกไม้
คุณแม่คือเว้าม่วนแท้มื้อนี้
วันพระบ่
ก้ม วันพระ ก้มกลืนฝืนทำเด้ เพราะว่าดอกไม้
เออ เพิ่นมักดอกไม้เนาะพี่น้องเนาะ
ถ้าเฮา ดอกไม้มันก็บ่งาม
เอาซอยกันเฮ็ดรักต่างวัยมันจังสิงาม
แม่
ไต่กบไต่เขียดก็อย่าไต่กายได้
เออ
เพิ่นเห็นไฟอยู่พุ้นน่ะ บ่อนนั่นก็ของไผ บ่อนนี้ก็ของไผ ไผไผ เจ้าคือบ่ย่างไปเบิ่ง
เบิ่งนั่นตั๋วก็ฮู้จักแหละเนาะ ไฟไผ
เจอว่าเพิ่นน่ะ เบิ่งอยู่ ไปบ่เถียงเจ้า
ไปหาเบิ่งเนาะ ไปหาเบิ่งเนาะ ถ้าเกิดเป็นเมียเจ้าของเนาะ บ่แม่นเนาะ เออ เขาก็ประกาศของเขาเนาะ ไฟก็ไฟสีขาวเนาะ
แล้วมันบ่
เมียก็ใส่ไฟสีขาว
แม่ย้อนมาเอาอยู่นี่ แม่ซอหมูมันสิย่างออกจากในเฮือนอยู่บ่ บักอันนี้ มันสิไปเบิ่งเมียมันอีกเหรอ
เออ พวกก็สิเปิดไฟย่างมาเบิ่งหั่นแหละเนาะ
เฮ้ย มึงจะซื้อหลายล่างเลยเด้อเตี้ย กูแนมมึงบ่ทัน <laughs> กูแนมตะกบตะเขียด
เอาความจริงเนาะ ผมบ่ได้ตั๋วเลยตีเนาะ
เออ
เขาจะว่า
ค่ะ ให้มันจริงไปตลอดเด้อค่ะเด้อ ยุงเด้อเตี้ย
โอ้ ก็ตบ
เอาฟ้าว เอาฟ้าวเฮ็ด ฟ้าวเฮ็ด
ฟ้าวเฮ็ดยุงเตี้ย
ยุงกิน
ยุงอีหลี
เอาดินอันไหน
นี่ละหุบอยู่นี่ละ บ่แม่นดินหยังดอก นี่ละมันงามดินอันนี้ค่ะ
พาพี่น้องไปเบิ่งต้นไม้ดู
เพราะว่างามเพราะหยัง ขี้กระเดือนค่ะ ควายขี้กระเดือนอยู่นี่เต็ม
พาพี่น้องไปเบิ่งต้นไม้แหน่ ต้นไม้เจ้างามบ่
ค่ะ กูแล้วกงไม้ค่ะ ไปเตี้ย เอาใส่อีกจักถุงก่อนนะ เชื่อมันมีห้าต้นอยู่ค่ะ เอาบ่พอให้ตัวมาหุบให้แม่
มีจักต้นซั่นน่ะ
หกถุง เอาใส่หกถุง เพราะว่าอยู่ในเฮือนหั้นกะสองกะสามอย่าง
แล้วยุงมักเล่าขนาด
ยุงมักเด้อคนปิ่นอันนี้
เพิ่นน่ะ ลูกน้องเพิ่นก็มานอนเฝ้าดีๆ ดอก
แน่นอน ไปทางเดินได้ เสียไล่ฆ่ามันออก มัน
อ๋อ ตัวนี่เจ้าตัดผมให้มันตินี่
แม่น
โอ้ พี่น้องเพิ่นตัดผมให้แล้ว ผมมัน
ตัด คุณพ่ออันนี้ฮะ
ผมมันยาวหลาย
พ่อเพิ่นหล่อ
เอาตาคือบ่ตัดซั่นน่ะ
บ่ บ่ ย่ามันเจ็บ
บ่ อยู่อันขนทางหน้า
บ่ได้ แม่มันตาบอดแต่ย้อนอันตัดขนนี่ล่ะ
โอ้ ส่วนทางหน้า โอ้ เพิ่นฮู้จักฮอดสไตล์ตัดผมเนาะพี่น้อง
เออ เพราะว่าแม่ตัดไปเลยดิ อันนี้แม่ก็เลยถามว่าคนที่เลี้ยงหมาพันธุ์ เพิ่นบอกว่าห้ามเป็นเด็ดขาดจะเอาอันขนออกจากขนตา
เออ
เพราะว่าอันนั้นแหละ อันของลึกลับของมันที่ปกตาอีหยังก็บ่เข้าไปหาตามันได้
โอ้ กันแมงกันหยังเนาะ
สิแม่นล่ะวะ
จะนำให้แล้ว
พอได้อีเหินมันตายอยู่ให้ ให้ตัวไหน
กันนำบ่ได้ได
เออ
แม่แต่มันตาบอด มันขึ้น มันลงไปกินน้ำสาแล้วมันขึ้นบ่ได้ อีตาอันนั้นก็นอนอยู่นี่ก็บ่เบิ่งมันให้แม่ แม่มาแล้วว่า แม่จนให้นำ
ไปบัดนี้เอาไปใส่
ได้เงินย้อนมันน่ะนะ เอ้า ก็บ่ใส่อันนี้ก่อนอ้าย
เดี๋ยวจังใส่นำก้นก็ได้ดอก เอาไปใส่พี่น้องเบิ่งก่อน
ไปซะ
ไปยัง
ลุกยากเด้อพี่น้อง
เฮีย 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 เฮีย
ไอ้เจ้า บ่ได้ใส่หลายดอกก่อน เอาไว้นี่ล่ะ อันนี้หั่น เอาไว้นี่ซะก่อน
ฝุ่นเพิ่น
เออ
ฝุ่นขี้ควาย
ดอกไม้ เพิ่นเอิ้นใส่ขี้ไก่เอาน้อย
เออ
เพิ่นว่าขี้ไก่เด้อ อันนี้ เพิ่นซื้อมาสอบละ 45 บาทเดียว เพิ่นมาใส่ต้นไม้ที่เพิ่นปลูกใหม่นะน้อยเห็นบ่
เออ
นี่เด้ค่ะ
เออ นี่ดอกไม้เพิ่นเนาะพี่น้องเนาะ
หน้าบ้าน
ได้มาแต่ไสล่ะนี่
ว่าไปหาเอาเบิดใน
เอาถุงนี่เมี้ยนไว้ ยามจะใส่อีกเทื่อหน้า
โอ้ มันหลุดมือเนาะ
เอาปลูกดูบัด
อ้ายไปโจมเอาอยู่ในกะละมังมาให้นำแหน่ มันยังมีอยู่เด้อ เอามา เอามา
ปลูกเบิ่งก่อน
เดี๋ยวแม่จะเอาอันนี้โรยจักหน่อยก่อน
เอาฝุ่นใส่จักหน่อย
เพราะว่าเขาบักยันเขาก็เฮ็ดคือกัน เขาบอกวิธี นี่ อันนี้สั่งอันนี้หั่น แม่นอนมันไต่หูแม่
เออ ถ้าแม่อันนี้มันอันตัวแม่ อ๋อ มันพรวนดินให้เจ้าตัวนี้
เข้าใจ แต่แม่ย้าน
เออ เป็นย้านนะ
เข้าหู
หลายโพดอยู่นี่
หลาย แม่ก็จนว่า โอ้ย แม่เอาไฟตำเอาตำเอา โอ้ย อยู่นำนี่ก็มีแต่ข่อยขี้กระเดือนละลูกเอ้ย ตัวบ่สังเกตเอาซะ
มีอยู่ อยู่หั่น คนก็เห็นอยู่
หลาย ก็แม่เอาขี้กระเดือนมาแต่คำตะกร้า
ยุงกำลังออก
แม่น ยุงหลาย
เอาเสียบดู เสียบดู ให้เบิ่งดู จักต้นดู สองต้น
อันนี้
อ๋อ งามตัวละเนาะ สีม่วง
แม่น มันหลาย
สีม่วงงามเลย
บักยันบอกว่า ให้มันอันนั้นกันเด้อนะสาว มันก็คือจังใหญ่เด้อซั่นดอก กะยาน้อยๆ เนาะ เอาใหม่น้อยๆ เนาะ มันบอกว่าให้อันนั้น มันเสียบง่าย มันคือยาว
ยาวก็บ่เป็นหยังดอก แต่ว่ามันติด เสียบลงไป
บ่
เสียบแล้วก็คมดินให้แน่นๆ จั่งสิอยู่
เออ แม่ค่ะ อีหยังเตี้ย ดังไฟเฮาซั่น เฮาสิแกงเห็ดแล้ว โอ้ อันเอากกอันนั้นไปปลูก ขอนำมันอีเจี๊ยบไปฮะ
ต้นหยัง
บ้านหางจระเข้
อ๋อ ถ่ายคลิปไปถ่ายคลิปมา
ฮะ
เกิดในดินนะ เกิดในอันนั้น
อ้าว น้อยมันคือหา
ต้นมันหักเนาะ
เอากระยามันมีอันเดียวตัวสำรองอะ
ต้นของเจ้ามันหักนั่น เอามามันหักนั่น เดี๋ยวมันก็ฟื้นขึ้นดอก
เนาะ
ถ้ามันบ่ตาย
มันเว้าว่าหั่น
อันต้นมันหัก
มันนั่น
ต้นหม่องหั่นแล้วมันหักน่ะ
มา มา มา
เนี่ย บ่ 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 มันบอกว่าคันมันหักมันให้เฮ็ดแบบนี้ แล้วว่าซ้อนใหม่ มันออกขาวๆ คือเมื่อกี้นี่จังเอาใส่
เออ
นี่ซ้ำนี่พอดี
เออ มันออกฮากแล้วจังเสียบ
เออ มันบอกให้ผู้เขาปลูก อีหยังอ้าย อ้ายเว้าหยัง เอาหยัง อันนี้เนาะ น้อยแม่เนาะ
เออ
แม่แบบอันนี้นะ แม่เนาะน้อย
เออ ไปตั้งไว้ใกล้น้ำบัดนี้ หดน้ำพร้อม
ไปเอาอันนั้นมาใส่บัดนี้ ขี้เลื่อยบัดนี้ จะงามทั้ง
ให้มันติดซะก่อนจั่งใส่ฝุ่น
บ่ ขี้เลื่อยเอามาปก
บ่ต้องใส่ฝุ่น ให้มันติดซะก่อน
เขาบอกว่าเอาขี้เลื่อยมาปกเงามัน อันนี้ก็งามเด้ อันนี้ค่ะ
เออ
แม่คนละสีแม่น้อย
มีฮากแล้วบ่
นั่นเด้สะมันปลูก
อ๋อ มีฮากแล้ว เสียบ
บ่อึดดอก มันบอกว่าถ้ามันบ่ติดบ่หยัง มันบอกให้ไปเอาใหม่ งานเขาบักย่านหลานหั้นนะ เตี้ย นี่เด้งามเตี้ย
ดอกไม้เพิ่นสีงามๆ พี่น้อง สดใส เขาเอิ้นดอกอิหยังล่ะ ฮู้จักอยู่บ่ ต้นอิหยัง
อิหยังก็ละว่าบารบอกละมีนี่ล่ะ
อ๋อ
เศรษฐีบารมี
อ๋อ
คล่องกันขนาดเมียบักยันท่องให้แม่ฟัง <laughs> แม่บ่เคยปลูก เพราะว่าอันพวกซุเพิ่นว่าพวกซุเพิ่นสิปลูกหั้นนะน้อย พวกซุเพิ่นสิปลูก อันที่ให้เพิ่นให้ปลูกน่ะ เพิ่นสิมารับซื้อว่าซั่น กระถางละ 300 ว่าซั่น
เออ
บ่มีได้ บ่ได้มีได้
เออ
ได้ยินมันเว้าให้ฟังดอกว่า แม่บ่ได้ไปหยังดอก แม่อยู่พี้ เพิ่นประกาศอิหยังก็บ่รู้ นี่เด้น้อย กวักเงินกวักทองค่ะว่า
ว่า
แม่น
โอ้ สิได้เงินได้ทองตัวบัด
ว้าย กวักเข้ามาหลายๆ เด้อลูกเด้อ
สาธุ กวักผู้ติดตามให้แหน่เด้อครับ อย่าลืมนะครับ
กดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์
ครับ
กดรูปหัวใจ
วิถีชีวิตครับ รักต่างวัยนะครับ
อย่าลืมเด้อค่ะเด้อ แม่จะลาตลกตลก
ครับ เพิ่นนั่นมักตะไคร้
เออ
ครับ เพิ่นมักตะไคร้
คันขาดตะไคร้แล้วกินหยังก็คาว
ฝากให้เพิ่นแหน่เด้อครับ
เออ
ถ้ากินตะไคร้แล้วหอมไปฮอด
เออ สับตะไคร้เพิ่นเด้อพี่น้องเด้อ
แม่น สับให้ ตะไคร้ทางนี้บ่มี
ตะไคร้ทางนี้บ่มีว่าซั่นว่า
สับตะไคร้มาจ้ะ งามหมดเลย
ครับ งามงามงาม ถ้ามักคลิปคุณแม่จันลาน้องตั้งก็กดไลค์กดแชร์เด้อพี่น้องเด้อ
ย่านเด้อ อันนี้เด้อ ปีนี้มาเห็นอันนี้ย่านนะ
มันย่านขี้ไก่เดือน
มาแต่ไส บ่แม่นขี้ไก่เดือนได้ แมง
บ่ แมงอันนี้แหมพี่น้อง อันนี้ กิ้งกือน้อย
เสียบลองเบิ่งก่อนนะ อันนี้เสียบลองเบิ่งก่อนนะ บางทีมันเกิด มันสิเป็นฮาก ใส่น้ำใส่ซุมื้อมันชุ่มชื้น
ครับ
ลองเบิ่งอันที่หัก ได้ยินป้าป๋าว่าข่อยก็หักมาแล้วมันก็คือขึ้นว่าซั่น ต้นนี้สวยนะ
ต้นนี้หยังแม่ ชื่อมัน
อันนี้บ่ อีหยังก็ละเมียบักยันว่าหั่น แม่เห็นว่า โอ้ย มันรู้จักเบิดแล้วนะ เออ เพิ่นมันอยู่ในเพจเพิ่นเนาะ เขาเจ้าว่าเพิ่น เขาเจ้าว่าสิมาซื้อเอาต้นละ 300 เพิ่นงาม ให้กูได้เงิน 300 นำซุเนี่ย นี่มันงามเหรอ เที่ยวไหลเข้า เงินเข้าซานมาเงินก็ได้ กวักเอาเงินเอาทอง
ไหลลงไปโพดฮอดสระโพด
มันว่าอันกวักเอาเงินเอาทอง กวักเอาเงินเอาทอง กวักเอาคนแบบแผ่เมตตา ผู้ใดมาก็สงสาร ผู้ใดมาก็เห็น ผู้ใดเคยซังก็แวะไปหามาแวะ มันเว้าจังซี่ เฮาบ่จักดอก เคยปลูก ผู้เขาปลูกอยู่บ้านถ้ำเต่า
เพิ่นปลูกเป็นสิริมงคลเนาะ
แหม เป็นสิริมงคล วาสนา เขาว่าวาสนา พานำโชคมาอีหยังนี่ล่ะ มันเว้า อ้าว อันนี้ล่ะโชคใหญ่ของข้อย ต้นเงินต้นทองข้อยสิหลั่งมาเทมาก็ได้
คนละสีละสีเนาะ ต้นไม้เรา
แม่น สีนี่นี่หั่นมันอยู่
เฮ็ดให้เฮือนให้ซานนี่หั่นอุดมสมบูรณ์
อ๋อ
เฮ็ดให้ครอบครัวนี่บ่มีการทะเลาะวิวาท บ่มีการผิดกัน หรือเป็นอิหยังต่าง
ๆ มีความสุข
เฮ็ดให้มีความสุขครับ
เพิ่นว่าอันพวกบ้านพวกดอกไม้ถามอีตุนเรา เพราะมันไปประชุม แม่มาใส่ <coughs> แม่บ่ได้รู้จักหยังดอก แม่บ่ได้เข้าไปจักเทื่อ เข้าไปแล้ว อ้าว เด็กน้อยนี่เขาก็รสนิยมปลูกดอกไม้ อ้าว แต่เก่าบ่คือบ่มีเฮือนใดก็ได้ บัดเฮือนใดก็คือมีแล้ว บัดนี้คือปลูกอิหยัง ปลูกไว้ขายต้นละ 300 เพราะว่าเพิ่นให้ปลูกว่าซะ อีนั้นบอกว่า ปลูกบ่ได้ เฮ้ย เฮ้ย บ่ได้พอเด้เฒ่า เชื่อเฮาแม่นจะว่ามันน้อยเด้อ มันบ่ได้น้อย
อ๋อ ครับ
ชนิดเด้อ พุ่นน่ะ
พี่น้องก็
พุ่นน่ะ มันบ่ได้น้อย ชนิดแต่ละชนิด
เออ ก็ใส่ถุงอีก
นี่สวยไหมคะ ต้นอุ้มทองค่ะ ต้นกษัตริย์อุ้มทอง
ครับ สวย พี่น้อง คลิปนี้พ่อเด่นก็สิไว้ส่ำนี้เนาะ เพราะว่าคุณแม่เพิ่นปลูกเรียบร้อยแล้ว เพิ่นโชว์ให้เบิ่งแล้ว เพราะว่ามันยาวเนาะพี่น้องเนาะ สวัสดีครับ คลิปหน้าจั่งพ้อกับรักต่างวัยใหม่เด้อพี่น้องเด้อ ครับ สวัสดีครับ